สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำให้รู้จักร้านขายราดหน้านะคะ ราดหน้ายอดผักนายลภค่ะ ร้านนี้อร่อย อร่อยมากนะคะ ร้านนี้เปิดประมาณ 5:30 หรือไม่ก็ 6 โมงเย็นนะคะดูค่ะ แล้วก็ปิดประมาณ 5 ทุ่มค่ะ แล้วช่วงโควิดนี้ลดลงไหมคะ
ก็มีส่วนครับผม
อืม
ครับ กระทบกันหมดเลยครับจริงๆแล้ว
อะไรนะคะ
ก็โควิดจริงๆแล้วมันก็กระทบกันทุกคนแหละครับผม
อ๋อ เป็นทุกคนบางคนเป็นหนักด้วย คือจนอยู่ไม่รอดแล้ว ต้องเลิกใช่ไหมคะ แล้วลูกชายก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม
ครับผมตัวเล็กเรียนด้วยทำงานไปด้วยคนโตก็ เรื่อยเปื่อยตามภาษาเขา ครับ
ลูกค้าก็เยอะอยู่นะ มาเรื่อยๆ เท่าไหร่คะทั้งหมด
105กับ7 220ครับ
220เนาะ
220ครับ
ค่ะ ร้านนี้มีผัดซีอิ๊วด้วยนะคะ เคยคุยกันเขาบอกว่ามีอยู่ เมื่อก่อนมี3สาขาค่ะ มีอยู่ที่หมู่บ้านโกสุมแล้วก็อยู่ทุ่งสองห้องนะคะ แต่ตอนนี้หมู่บ้านโกสุม งดไปแล้ว เลิกไปแล้วนะคะ เหลือ ทุ่งสองห้องค่ะ จากตลาดสดไปหมู่บ้านปิ่นเจริญ1นะคะ ร้านนี้จะอยู่ตรง สะพานนะคะ ก่อนที่จะถึงวงเวียน1ค่ะ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ